สวัสดีครับ วันนี้มีโปรแกรมใหม่มาแนะนำครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ comment ต์บน PDF นะครับ ใช้ในการเขียนแทนกระดานไวท์บอร์ดนะครับ ซึ่งอาจารย์หลายท่านที่สอน หรือว่าติวเตอร์ที่สอนเนี่ยนิยมใช้ไวท์บอร์ดกันใช่ไหมครับ ทีนี้พอเข้าสู่ยุคของ โควิด -19 เนี่ยนะครับ เราก็ต้องปรับตัวกันมาสอนออนไลน์ หลายท่านก็ยังถนัดในการเขียนกระดานอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เอาโปรแกรมที่ชื่อว่า xournal นะครับ xournal++ นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเขียนลงไปบนกระดาษนะครับในคอมพิวเตอร์เนี่ย แล้วก็ใช้สำหรับการ comment ต์งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฮะ เปิดไฟล์ PDF ที่ต้องการ comment ต์มาตรงนี้ครับ annotate PDF แล้วก็ ผมเปิดไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างไฟล์นี้ครับ open ก็จะได้ไฟล์นี้มาเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนตัวหนังสือลงไปเลยนะครับได้ เช่น my name is นะครับ ชื่อผมนะครับ เขียนลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ย มันก็จะมีตัว ปากกานะครับ แล้วก็ ตัว แท็บเล็ตสำหรับเขียนนะครับ ก็คือผมใช้ Wacom นะครับ เป็นเมาส์ปากกาสำหรับเขียนนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะ วาดนะครับ เขียนลงไปในตัวไฟล์ PDF ได้เลยนะครับ เหมือนรูปนี้นะครับ เติมคำเรากำลังสอนอยู่ เราก็สามารถที่จะ สอนไปด้วย แล้วก็เฉลย แล้วก็เติมไปด้วยนะครับ เช่นองค์ประกอบตรงนี้นะครับ เรียกว่า air นะครับ ตรงนี้เรียกว่า sunlight นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนแล้วก็ อธิบายไปพร้อมๆกันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่อยากจะ ใช้ในการสอน ผมใช้ในการสอนสดมาแล้วนะครับ แล้วก็เขียนลงไปบน หน้ากระดาษอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมเขียนแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วนะครับ อัปเดตแล้ว นะครับ เขียนลงไปได้แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือได้นะครับ ซึ่งผมจะพาทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่การสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาโดยกดมาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นหน้ากระดาษแบบเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นบรรทัด แต่ถ้าเราไม่ต้องการ เราต้องการให้มันเป็นหน้ากระดาษเปล่าๆ เราก็สามารถที่มาคลิกที่ plane ตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าต้องการให้เป็น grid นะครับ เป็นตาราง เราก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้ครับ หรือว่าจะเป็น dot ครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบ สมมติว่าผมต้องการเป็น plane นะผมก็มาคลิกที่ plane ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาเลือกตรง apply to all page นะครับ มันก็จะกลายเป็น หน้าเปล่าๆอย่างนี้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มหน้าได้ครับ โดยการคลิกบวกตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีหน้ากระดาษเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนดูได้ นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนดูได้แต่ละหน้านะครับ แล้วเราก็ จะมาผมจะอธิบายการใช้งานตัว ฟังก์ชันสำคัญสำคัญที่เรามีใช้ก็คือแถบนี้ครับ ดินสอ ยางลบ ไฮไลท์นะครับ การแทรกภาพ การแทรกตัวหนังสือ การวาดรูปทรงต่างๆนะครับ การ วาด การ crop เลือกนะครับ การสร้างช่องว่างหรือว่าแบบยืดหด ระหว่างบรรทัดนะครับ แล้วก็การเลื่อนโดยใช้มือนะครับ แล้วก็การตั้งค่าขนาดของยางลบ ขนาดของ ปากกาดินสอที่ใช้นะครับ ตรงนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนแรกเนี่ย ผมขอเริ่มเครื่องมือแรกแล้วกันนะครับ ขอใช้เป็น text กันตัวนี้นะครับ แล้วผมก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ ผมพิมพ์คำว่าการใช้งาน xournal++ นะครับ xournal++ เข้าไป เขาจะเห็นว่าพิมพ์ตัวหนังสือเข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะปรับแต่งตัวหนังสือตรงนี้ได้นะครับ โดยการไฮไลท์ที่ตัวหนังสือแล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ ข้างบน เราสามารถที่จะเลือกฟอนต์นะครับได้ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกไซส์ของฟอนต์ได้นะครับ ผมก็เพิ่มไซส์ขึ้นมาเป็นสัก 16 นะครับ แล้วก็ select ตรงนี้ ฟอนต์ก็จะโตขึ้น เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะวาด ไฮไลท์หัวข้อตรงนี้ให้มันเด่นชัดขึ้น เราก็มาใช้ไฮไลท์ตรงนี้ครับ ไฮไลท์นะครับ ลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือผม ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ผมจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ กดไฮไลท์แล้วก็กดเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ลากอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ไฮไลท์ด้านหลัง ซึ่งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือเปลี่ยนใหม่ครับผม undo ปุ๊บ แล้วก็มาที่ วงกลมครับ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้ครับ ผม undo นะครับปุ๊บ ปุ๊บ ขอกลับไปที่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม โอเคนะครับ เครื่องมือตัวแรกนะครับ ที่อยู่หน้าสุด เครื่องมือที่ใช้ในการเขียนนะครับ เราก็ เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกเป็นเส้นตรงธรรมดานะครับ เป็นเส้น dash เป็น dot dot นะครับ เอาไว้วาด contour แล้วก็ dot นะครับ เอาไว้แบบลากความเชื่อมโยงนะเดี๋ยวผมลองทีละเส้นให้ดูครับ เส้น standard นะครับ เส้น standard ตรงนี้เรามาตั้งค่าความหนาของเส้นในตรงนี้นะครับ แล้วก็ สีของเส้น ตอนนี้ผมเลือกเป็นสีดำนะครับ สีดำแล้วก็เส้นหนา เส้นปานกลางนะครับ ถ้าเป็นเส้น dash นะครับ ตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นเส้น dot dot นะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เส้น dot ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ ถ้าเราเลือกเส้นเล็กลงนะครับ เส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกเส้นหนามากขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องไปเลือกที่ตัว tool เครื่องมือตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ pen option นะครับ แล้วก็มาเลือกที่หนามากๆ very thick ตรงนี้นะครับ หนามากๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เส้นก็จะหนามากๆนะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้จะมีให้ 3 อัน แล้วก็เลือกประมาณค่านี้คือค่าตรงกลาง ทีนี้พอเราวาดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการจะลบเส้นนะครับ เราก็เลือกเครื่องมือที่เรียกว่า eraser เครื่องมือลบตรงนี้ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ 3 แบบคือ standard standard คือยังลบปกติครับ ยังลบปกติเวลาเราลบมันก็จะลบไปตามไอตัวที่ยังลบสัมผัส ส่วนตัวที่ 2 ครับ white out white out ตรงนี้จะใช้ในการเขียนลงไปบนพื้นที่มีสีทึบ อย่างเช่น ผมเขียนลงไปบนไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะ white out ออกมาเป็นสีขาว แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ delete stroke ตรงนี้ขอแค่ลากผ่านนะครับ เส้นนั้นก็จะหายไปแบบนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือเครื่องมือ 2 ตัวแรก เครื่องมือตัวที่ 3 ครับไฮไลท์นะครับไฮไลท์ที่ผมพาทำไปแล้วเนาะตรงนี้ไฮไลท์เราสามารถที่จะไฮไลท์ได้ทั้งรูปแบบที่เป็นไฮไลท์ธรรมดาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่มีกรอบนะครับแบบนี้ แล้วก็ไฮไลท์เรามาคลิกเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ วงกลมอย่างนี้ พอเต็ม loop ปุ๊บเขาจะระบายส่วนที่เหลือให้นะครับ มี 3 รูปแบบเนาะ ระบายธรรมดานะครับ ระบายโดยมี shape ตรงนี้ช่วย แล้วก็ระบายโดยใช้ตัวเติมสีช่วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับออกไป โอเค เครื่องมือต่อไปครับแทรกภาพครับตรงนี้ เราสามารถที่จะใส่ภาพลงไปในกระดาษแผ่นนี้ได้นะครับ โดยการแทรกเข้ามา แล้วก็คลิกที่ภาพนะครับ แล้วก็มาคลิกลงที่นี่เขาก็จะมีรูปภาพตัวอย่างให้เราดูนะครับ ผมก็สมมติผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แทรกเข้ามาเราสามารถที่ย่อขยายภาพได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกข้างนอกเพื่อวางครับพอวางเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะ comment ต์นะครับได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าตรงนี้ เปลี่ยนสีนะครับ สมมติว่าอยากให้เขาเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีแดงนะครับ เราก็เขียนลงไปว่า ตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ให้ทำสีใหม่มา อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ไฮไลท์บอกเฉพาะส่วนนี้นะครับ เราก็ไฮไลท์ได้นะครับกับรูปภาพ โอเคครับ ผมลบตัวนี้ออกไปปุ๊บแล้วก็ลบรูปภาพทำไงเอ่ย ลบรูปภาพนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือ select ตรงนี้ครับ ชึบนะครับลากครอบ แล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้คือ select นะครับ select เดี๋ยวก่อนที่จะไป select ผมเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวเครื่องมือวาดก่อนนะครับ เครื่องมือวาดเนี่ยมีสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ มีลูกศรลองดูทีละตัวครับ สี่เหลี่ยมธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมแล้วกดเติมสีด้วย เป็นแบบนี้ครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนสีใหม่ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ วงกลมบ้างครับ วงกลมก็เหมือนกันครับ วงกลม ถ้าเป็นวงกลมธรรมดาสีดำถ้าเป็นแบบนี้จะได้เป็นวงกลมวงรีนะครับ แต่ถ้าเรากดชิปช่วยนะครับ วาดวงกลมแล้วก็กดชิปช่วย ถ้าเรากดชิปช่วยเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงกลมออกมานะครับ วงกลมตลอดนะเป็นกลมอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่กดชิปช่วยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเติมสี กดเติมสีด้วย เราก็จะได้วงกลมลักษณะอย่างนี้นะครับ shape อื่นนะครับเป็นยังไงเอ่ย ถ้าเป็น shape นี้ arrow draw นะครับ แล้วก็เป็นลูกศรนะครับชี้ไปในทิศทางที่เมาส์เราเลื่อนไป นะครับ แล้วก็เครื่องมือ draw line เส้นตรงครับ เราสามารถที่จะวาดเส้นตรง แบบนี้ได้ครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปครับ draw coordinate system นะครับ ใช้สำหรับการวาดแกน นี่นะครับ แกนอย่างนี้ แกนตั้งฉาก อะไรประมาณนี้ครับ เอาไว้สำหรับการวาดกราฟ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกไปก่อนครับ มันเยอะเกินไป โอเค นะครับ แล้วก็ ไปที่เครื่องมือวาดต่อ แล้วก็ เข้ามาตรง stroke recognizer นะครับ ตรงนี้จะเป็นการจำว่า เหมือนกับเราวาดเป็นวงกลม ให้เหมือนวงกลม แล้วเขาจะจำลองให้เป็นวงกลมเอง เช่นผมวาดเป็นรูปนี้ ถ้าใกล้เคียงกับวงกลมอ่ะเขาจะทำเป็นวงกลมให้ อย่างเช่นรูปนี้ครับ อันเนี้ยวาดไม่เหมือนวงกลมเนาะ อย่างเช่นรูปนี้ไม่เหมือนนะครับ แต่ถ้าวาดแบบตั้งใจวาดให้เป็นวงกลม เนี่ยก็จะกลายเป็นวงกลมให้แบบนี้ เหมือนสี่เหลี่ยมเหมือนกันครับ สี่เหลี่ยม พยายามวาดให้เหมือนสี่เหลี่ยม มันก็กลายเป็นสี่เหลี่ยม ก็คือตัวโหมด stroke recognizer นะครับ ทีนี้ส่วนตัวต่อมาครับ ตัวนี้ snap นะครับ เป็นตัว snap ทั้งสองตัว เป็น rotating snap แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย นี่ครับ rotating snapping กับ grid snapping นะครับ ถ้าเราตั้งหน้ากระดาษเป็น grid นะครับ grid แบบนี้ เป็นหน้า grid อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ผม apply ไปที่ทุกหน้าเลย ครับ แล้วเราวาดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราต้องการจะหมุนมันนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเชฟนี้ แล้วก็ต้องการจะจับหมุนนะครับ ถ้าเราเปิดโหมด snap ตรงนี้ครับ เขาจะ snap ให้เรา เนี่ยครับ ถ้าเป็น 45 องศา snap ให้ 90 องศา snap ให้ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้ครับ เขาจะไม่ snap ให้เรา มันจะไปเรื่อยๆครับ ไม่มีการจับ snap ให้เรา ส่วนโหมดนี้เหมือนกันครับ ตัว Grid Snap นะครับ เวลาเราเลื่อนไปถ้าเราไม่มี Grid Snap เนี่ย มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆได้อิสระนะครับ ผมวาดใหม่ดีกว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เป็นสี่เหลี่ยม มันไม่อยู่ตั้งฉาก เอาเป็นฉากๆอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ มาตรง snap นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อน นะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็จะช่วย snap ตำแหน่งให้ ขออนุญาตลบตรงนี้ครับชึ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 บ แล้วก็ตัวต่อมาครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีในโปรแกรมอื่นครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้เป็นโปรแกรม select me ครับ select คือสมมุติว่าเราวาดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะผมลบตรงนี้ก่อน เราวาดรูปอะไรสักอย่างขึ้นมา วาดรูปคนก็ได้ แล้วเราต้องการจะย้ายคนมาไว้ตรงข้างล่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ ย้ายมา อย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแบบรูปร่างนั้นมันซับซ้อนแล้วมันไปซ้อนกันอยู่ แล้วก็เลือกตรง select region ตรงนี้ แล้วเราก็ลากเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ ชึบแล้วก็ย้ายได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องมือในการเลือก แล้วก็ select object ตรงนี้ก็คือถ้าไปโดนตรงไหนก็ object นั้นก็ถูก สามารถที่จะถูกแก้ไขได้ เหมือนตรงนี้ครับ แยก object ออกมา แยก object ออกมาอย่างนี้ก็ได้ครับ ตัวต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราวาดรูปนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ จดโน้ตอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราต้องการจะแทรกตรงนี้แต่ว่าพื้นที่ไม่พอนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ยืดได้อย่างนี้ครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ทำอย่างอื่นต่อได้ครับ เราต้องการจะวาดรูปนะครับ วาดภาพประกอบอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันอยู่ห่างไปอยากเลื่อนเข้าเราก็มาคลิกที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เลื่อนเข้ามาอย่างนี้ได้ครับ นี่นะครับ ก็เป็นแบบตัวหนึ่งที่ใช้งานน่าสนใจ แล้วก็ ตัวถัดมาครับ ตรงนี้เป็นรูปมือก็คือตัวแพนนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างนี้นะครับ ใช้ในการขยับได้ แล้วก็ ตัวสีเขียวตรงนี้คือ refresh มันจะกลับไปที่ค่า default นะครับ กดคลิกปุ๊บ จะกลับมาอยู่ที่ดินสอ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็เป็น ระดับ ดินสอที่ขนาดกลางนะครับ โอเค ผมลบตรงนี้กันปึ๊บนะครับ มีอะไรอีกบ้างครับ ตรงนี้ก็ เลือกขนาดเนาะ โชว์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เลือกสี ฟอนต์สอนไปแล้ว ข้างบนครับ มีตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอัดเสียงนะครับ เวลาเราเรียนบางทีเราใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนเนี่ย เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วก็อาจารย์บรรยายไป เราก็กดตรงนี้บันทึกเสียงนะครับ เนี่ยกดบันทึกเสียงไปเรื่อยๆได้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ audio ถ้าจบเราก็ stop ตรงนี้นะครับ เวลาเราไปเปิดดูมันก็จะมีไฟล์ตรงนี้อยู่ โอเคนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ที่ผมใช้ในการบรรยายนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ผมทำตอนที่ฝึกอบรมนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยผมก็เขียนด้วยลายมือก่อนนะครับ แล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วาดรูปประกอบไปด้วย ทีนี้พอบรรยายเสร็จผมก็มาเอามาพิมพ์ใหม่ครับ ในส่วนที่เขียนไม่ชัด หรือว่าต้องการให้มันชัดเจนแล้วก็เน้นมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เอามาเขียนใหม่ครับ มาใส่ไฮไลท์นะครับ มาใส่ขอบเขตให้มันแยกให้มันเป็นสัดส่วน ภาพไหนที่ไม่ชัดนะครับ เขียนแล้วไม่เคลียร์ผมก็เอามาวาดเติมรายละเอียดเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นะครับ พอเราใส่รายละเอียดต่างๆ ครบเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ตัว ไฟล์ครับ แล้วก็มา export PDF แล้วก็ส่ง PDF เนี่ยให้กับผู้เข้าอบรมได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเรา comment ต์งานให้กับนักศึกษาให้กับลูกน้องนะครับ ให้กับเจ้านายเนี่ย เราก็สามารถที่จะ save as PDF แล้วก็ส่งให้เขา หรือว่าถ้าเราต้องการจะเซฟเป็นรูปภาพนะครับ เราก็มาเลือกที่นี่ครับ เลือกมาข้างล่างเป็น PNG กราฟิกตรงนี้ ก็จะสามารถเซฟเป็นรูปภาพได้นะครับ แล้วก็เอารูปภาพที่ได้เนี่ยนะครับ ส่งให้ ดูใน LINE ใน Inbox Facebook ซึ่งสามารถเปิดดูได้อย่างง่ายง่ายกว่าเนี่ยนะครับได้ ก็คิดว่าโปรแกรมนี้มีประโยชน์กับหลายๆคนนะ ผมลองใช้มาแล้วนะครับ ใช้ทั้งการสอน การบันทึกการประชุมนะครับ แล้วก็ใช้ในการ comment ต์งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานได้ดี แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเราจะต้องหมั่นเซฟบ่อยๆครับ ตรงนี้ เข้ามาที่ เซฟตรงนี้บ่อยๆครับ เพราะว่าจะไม่เหมือนโปรแกรม OneNote โปรแกรม OneNote เขียนเสร็จเนี่ยเขาจะบันทึกให้ auto แต่ว่าโปรแกรมนี้ เราจะต้องเป็นคนเซฟเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยันเซฟหน่อย ถ้าเกิดว่ามัน โปรแกรม hang หรือว่าหลุดไปเนี่ยเราจะต้องมาทำใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยข้อหนึ่งของตัว xournal แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้อย่างระวัง แต่ผมก็ชอบข้อดีของเขาหลายอย่างนะครับ เขียนได้ดี นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นให้พอสมควรประมาณหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น Open Source ครับฟรีนะครับ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เอามาใช้งานได้อย่างที่ผม โชว์ทุกท่านอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับอาจารย์นะครับ กับคนทำงานนะครับ กับนักเรียนที่ใช้ ในการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำงานนะครับ ก็คอยติดตามคลิปเกี่ยวกับสอนการใช้สื่อต่างๆนะครับ ใช้โปรแกรมต่างๆได้ที่ทาง YouTube นะครับ ผมก็พยายามจะหาโปรแกรมใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ